ค่ะมาติดตามกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ โดยชมรมปัญจศีลัตจังหวัดยะลาค่ะ ร่วมกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาค่ะ จัดศึกยอดมวยชายแดนใต้สู่อาเซียน เพื่อการกุศลและก็อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะ ที่เวทีมวยชั่วคราวภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลา ได้เปิดสังเวียนศึกยอดมวยชายแดนใต้สู่อาเซียน เพื่อการกุศลขึ้นค่ะ โดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา กล่าวเปิดการแข่งขันค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ มีคู่แข่งขันจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ คู่ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมชมกันอย่างคึกคักค่ะ โดยการแข่งขันค่ะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และก็อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล โดยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้มวยไทยค่ะมีความเป็นเลิศด้านกีฬา เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และให้ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด อีกทั้งยังเป็นการฝึกให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย พร้อมทั้งยังใช้กีฬาชกมวยของสนามแห่งนี้ค่ะ ให้เป็นเวทีในการสร้างสมประสบการณ์ของนักกีฬา โดยรายได้ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ จะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากไร้ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันค่ะที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะ มีการแข่งขันนกกรงหัวจุกค่ะ ประเภท สี่ ยก เก้า ดอก ในงานมหกรรมการแข่งขัน นกเขาชวาเสียงอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ โดยบรรยากาศการแข่งขันค่ะ ก็เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ ด้วยลีลาการร้องของนกลีลาการเชียร์ติดขอบสนาม รวมทั้งลีลากรรมการการจับเวลาค่ะ ซึ่งใช้ขันน้ำเป็นตัวจับเวลาที่มากด้วยประสบการณ์ ได้สร้างสีสันทั้งความสนุกความสุขให้กับสนามการแข่งขันนกกรงหัวจุกในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ โดยการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกนะคะ ซึ่งเป็นสนามอาเซียนเทศบาลนครยะลาได้จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมในท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับยะลานะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองยะลา Bird City ค่ะ ที่ให้ความเป็นเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ ในส่วนของกิจกรรมก็เป็นการส่งเสริมกิจกรรมปลา ปลายน้ำนะคะ ซึ่งการผลิตกรงนก อาหารนก ผ้าคลุมหัวหัวกรงนกนะคะ ซึ่งทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลายภาคส่วนค่ะ ต่างให้ความร่วมมือในเรื่องของการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากสัตว์สงวนนะคะ เป็นให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปในอนาคตค่ะ